สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานสาคูไส้หมูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง สาคูไส้หมูของเราวันนี้นะคะ น่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นสาคูใบเตย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีเขียวนะคะ เป็นเบอร์2ค่ะ ให้ดูเหมือนเป็นใบเตย เราก็ตัดมา4เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ 20 นิ้ว และก็มีลูกปัดค่ะ เอาไว้ทำเป็นสาคู เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน จากนั้นก็จะเอาปลายด้านหนึ่งทบไปอีกปลายด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็จะแบ่งครึ่งค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวจะทำฐาน4กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นนะคะ เราก็จะใช้เส้นที่2ขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3ค่ะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ เส้นที่4ก็จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นแรกนะคะ พอลอดมาแล้วเราก็จะกางริบบิ้นออก แล้วก็ล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราจะทำฐาน8นะคะ หยิบริบบิ้น1เส้นค่ะ วางพาดเฉียงมาทางขวามือบน เส้นขวามือวางพาดเฉียงมาทางซ้ายมือบนค่ะ เส้นข้างบนนะคะ เราจะวางพาดเฉียงมาทางซ้ายมือล่าง และเส้นขวามือค่ะ จะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ดึงนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับตรงนี้เราก็บีบโคนทั้ง4ด้าน จะได้ฐาน8เรียบร้อย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นค่ะ จะหยิบเส้นนี้เป็นเส้นที่1นะคะ เส้นถัดไปค่ะ ทางขวามือเป็นเส้นที่2 เราจะทับเส้นที่1แบบนี้ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2 เส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3เราจะหยิบอยู่4เส้นแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะช้อนริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วจะปล่อยริบบิ้นเส้นที่4ค่ะ เส้นในสุดลงมา แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาเส้นถัดไปที่อยู่ตรงฐานข้างล่างนะคะ ขึ้นไปวางไว้แทนที่ค่ะ ก็จะได้4เส้นเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยเส้นในสุดลงมา แล้วก็หยิบเส้นข้างล่างขึ้นไป เราจะทำวนไปอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะเหลือ ขอโทษค่ะ จนกว่าจะหมดริบบิ้นด้านล่าง นี่ค่ะปล่อยลงไปนี่ก็เป็นริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่อยู่ข้างล่างนะคะตอนนี้เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราจะปล่อยริบบิ้นเส้นที่4ลงมาให้หยิบไว้แค่3เส้นแล้วหันมาด้านนี้นะคะด้านนี้จะเป็นช่องเราจะดันช่องแรกออกมา นี่ช่องที่2และช่องที่3ค่ะจะใช้3ช่องในการลอดนะคะโดยจะใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้3เส้นใช้เส้นในสุดค่ะเป็นเส้นแรกลอดไปที่ช่องแรกค่ะ เส้นที่2ตามมาเข้าช่องแรกแล้วไปออกในช่องที่2เส้นที่3ค่ะเข้าช่องแรกแล้วไปออกในช่องที่3นะคะ ทีนี้เราค่อยๆปล่อยมือค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับ ริบบิ้นเส้นไหนนะคะที่เขาบิดนะคะให้บิดกลับให้ถูกทางค่ะ เราก็จะ ดึงนะคะให้เป็นรูปทรงกลมค่ะ พอเป็นทรงกลมแบบนี้แล้วเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นกันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นเราจะเลือกเส้นนี้นะคะแล้วนับไปทางซ้ายค่ะ นับไป1 2 3จากนั้นเราก็ข้าม3พาดริบบิ้นและเก็บปลายไว้ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะเส้นถัดไป เราก็จะข้าม3เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เก็บปลายไว้ด้านหลังเราจะทำอย่างนี้ไป จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้วเดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นมาใส่ช่องนี้ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะ เราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะโค้งมา แล้วเสียบเข้าไปที่ ช่องแรกนะคะ คือช่องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเส้นที่2โค้งมานะคะเข้าช่องแรกช่องเมื่อกี้นะคะแล้วโผล่มาที่ช่องที่2เส้นที่3นะคะ เข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะแล้วไปโผล่ในช่องที่3จากนั้นให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะไม่ไปซ้อนกัน อย่างนี้แล้วเราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดใครจะใส่เหรียญก็สามารถใส่เหรียญได้ตอนนี้เลยโดยใส่ไปตามช่องค่ะแล้วบิดเหรียญลงไปจากนั้นเราจะเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเก็บไปตามแนวและออกในช่องที่3ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เหรียญตอนนี้สามารถใส่เหรียญตอนหลังได้ค่ะ คือสามารถทำเป็นตัวเปล่าได้ ทีนี้เราก็เก็บนะคะเก็บให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บริบบิ้นครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับอีก1รอบค่ะ พอกระชับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหันมาด้านนี้ แล้วจะเก็บริบบิ้น เป็นรอบที่2นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เก็บไปตามแนวแล้วออกในช่องที่2 เราก็ทำไปทางซ้ายมือค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้น พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้รูปทรงกลมแบบนี้ จากนั้นก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ตอนนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะมีทั้งสั้นทั้งยาวค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทำตอนแรกเราไม่ได้กะเอาไว้คือ 3 เซนติเมตรอย่างที่เคยทำนะคะ ถ้าเกิดทำแบบนั้น ริบบิ้นก็จะยาวเท่าๆกัน เราก็จะได้ตัวของสาคูแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็คือขั้นตอนการตกแต่งสาคูไส้หมูกันค่ะ โดยใช้กาวนะคะในการตกแต่ง และให้หันด้านนี้นะคะ ด้านที่ตันๆ ด้านที่เป็นรูนี้ เราจะเอาไว้ใส่เหรียญตอนหลังค่ะ เราจะใช้ตรงนี้หยอดเข้าไปเลยค่ะ หยอดกาวเยอะๆนะคะ จะได้ทำให้ตัวลูกปัดของเราติดง่ายค่ะ แล้วก็ติดนานไม่หลุดง่าย แต่อยากจะแนะนำเรื่องลูกปัดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกปัดที่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะคะ จะทำให้ดูเหมือนกับสาคูมากกว่าค่ะ เผอิญเรามีลูกปัดที่เล็กนะคะ ก็จะได้แบบเล็กๆแบบนี้ค่ะ พอเราแต้มเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ใช้ตัวปลายของไม้จิ้มฟันนะคะ แตะเข้าไปที่ตัวลูกปัดนะคะ แล้วก็มา แตะที่ตัวสาคูของเรานะคะ ก็จะง่ายกว่าการเอานิ้วไปจิ้มค่ะ มันจะติดเยอะแยะ พยายาม ใส่ให้เยอะๆนะคะ จะได้ดูเหมือนกับสาคูไส้หมู เพราะว่า เราจะใส่แค่ครึ่งหน้าค่ะ เพราะว่าครึ่งหลังเราจะเอาไว้ใส่เหรียญนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะใส่ทั้งหมดก็ได้ค่ะ ก็จะดูน่ารักมากๆเลย ก็จะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้สวยงามให้เต็มๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งสวยค่ะ แล้วก็สาคูไส้หมูของเรานะคะ เราก็ทำเป็นทรงกลมเหมือนส้ม แล้วก็มาใส่ลูกปัด ให้ดูเหมือนสาคู ก็ทำไม่ยากค่ะ แล้วแต่จินตนาการของเราเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูไส้หมู